สวัสดีนะคนวันนี้พบกับยามา Channel นะ วันนี้เราจะมาทำหนังสั้นละครเรื่องเลโก้กับสัตว์ประหลาด แล้วก็รถคู่ใจนะฮะ มีน้องช้างด้วย มานะ เริ่มเรื่องมาที่แป๊บหนึ่งนะ รอแป๊บเดียวนะ โอเคไหม อุ้ย หล่น โอเค เราจะทำละครเลยนะ ทำละครนะ โอ้ย ไม่มีขานี่มันลำบากจริงๆเลยเนาะ อ้อย อ้าย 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 เฮ้ย นี่มัน อุ้ย หมวกกระเด็นไปไหนแล้ว ไหน เฮ้ย มีขาให้เราด้วย ทำไมมันช่างแสนพอดีแบบนี้ อันนี้คืออะไร ลองสวมดูสิ เฮ้ย มันคือหมวกนินจา แล้วขาตัวนี้ล่ะ ฉันขอลองสิ เป็นยังไง อุ๊ย ล้ม จับจับแม่ใส่ไม่ได้ทำยังไงดี หรือว่ามันจะไม่พอดีกับตัวเรา มันจะไม่พอดีกับตัวเราจริงๆโอ้เฮ้ย พอดีเฉย นั่นคือน้องช้างเหรอ เราขอเดินน้องช้างไปหน่อยเนาะ ไปออกเดินทางได้ โอ้หน้าคว่ำแล้ว แสดงว่าเราต้องนั่งดีๆ ไปออกเดินทางได้ 2,000 years later. ว้าว ดูอุ้ย เราขี่ช้างมาถึงไหนแล้วเนี่ย เฮ้ยนั่นสัตว์ประหลาดโจมตี เปรนเปรนฉันไม่ใช่สัตว์ประหลาดนะ ฉันคือ อะไรนะไม่เรียกว่าอะไรจำไม่ได้ เราก็จะใช้ชีวิตแสนสนุกไปด้วยกัน นี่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 นายลงมาก่อนมาคุยกับฉันก่อน ไม่ลุกขึ้น มีอะไรเหรอ ฉันน่ะมีรถมาแนะนำด้วย เป็นเพื่อนสนิทกันไหม ได้เลย เดี๋ยวฉันไปเอารถฉันก่อนนะโอ้ขี่รถ ฉันมารับแล้ว นายขึ้นข้างหลังเลย ขอบคุณมาก ฉันไม่ต้องขี่ช้างแบบโบราณโบราณแล้ว นายมานั่งตรงนี้ก็ได้ จริงเหรอ ขอบใจนายมากเลยนะ นายเป็นเพื่อนที่ดี อ้าว นายไปไหนแล้ว ฉันแค่ลงไปปัสสาวะน่ะ เดี๋ยวฉันเอา ว้าว เดี๋ยวฉันเอากุญแจมาก่อน นี่ไงกุญแจของฉัน เรียบร้อย โอ้ ใส่ยังไงล่ะเนี่ย มาแล้ว โอ้ คลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะ บ๊ายบาย